ทุกกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับ ก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ <coughs> คำเตือนนะ ช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ชนิดนะคะโปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวันนี้นะคะแอดมินก็เขียนไว้ให้แล้วนะคะสรุปก็มาอยู่นะคะคู่เดียวเนาะมา 47 นะคะพี่น้องถ้าใครได้สูตร3คู่เด่นนะคะมานะคะ สาวโซจะไม่พูดนานเพราะว่าสาวโซวันนี้ยุ่งมากเลยค่ะพี่น้องตั้งแต่เช้านะคะพอดีทำงานเนาะ นะคะ วันนี้มาทำงานก็เลยของก็ลงด้วยก็ต้องจัดของติดป้ายราคาเนาะก็สาวโซ่ก็มาให้แนวทางเลยนะคะ เพราะว่าสาวโซ่จะรีบขึ้นแล้วก็รีบลงนะคะขอบคุณ15ล้านคนดูนะคะเพราะว่าแอดมินก็ถือโทรศัพท์มาเครื่องเดียวเนาะ ยังไม่มี Wi-Fi นะคะ ใช้เน็ตมือถืออยู่นะคะอีกเครื่องหนึ่งไม่มีเน็ตเนาะก็ไม่ได้แชร์กันเนาะพี่น้อง พอดีย้ายร้านนะคะก็เลยยุ่งๆเนาะ ถ้าใครที่เข้ามาแล้วนะคะก็กด love กดไลค์ให้สาวโซ่ด้วยนะคะสาวโซ่ว่าจะไม่ขึ้นแล้วนะคะแต่ว่าคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะก็เลยต้องขึ้นนะคะมาให้แนวทางนะคะ ถ้าใครชอบก็ <clears throat> จดไว้แคปไว้นะคะพี่น้องจ๋าก็เข้ามาแล้วก็เจอตัวเลขเลยนะคะให้แนวทางไปเลยนะคะ เอา3อัน3ตัวมองไม่เห็นแน่นอนพี่น้อง ขยายมาอีกนิดนึงนะคะเห็นกันทุกคนเนาะ เห็นกัน อยู่นะคะบางนะคะ ชุด40นะคะพี่น้องเพราะว่ารีบขึ้นแล้วก็รีบไปทำงานต่อ นะคะ ให้ ปากกา ก็หมดอีก แล้วเงิน ไหล นะคะ หนึ่ง นะคะขอบคุณนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจสาวโซ่นะคะ ขอบคุณมากๆเลยจ้า คุณ คิดดี้ ทานข้าวหรือ ยังสาวโซก็รีบ กินแล้วก็รีบ มาขึ้นไลฟ์นะคะ ขึ้น เวทีนะคะกลัวพ่อแม่ พี่น้องไม่ได้แนวทางแม่นๆไปเนาะ3คู่เด่นโค้งสุดท้ายนะคะ ต้องเปิดของเนาะ สินค้าก็มาติดป้ายราคาแล้วก็มาเช็คว่าทำเหนื่อยก็ ไม่เหนื่อยนะคะเรายังไม่มีเราจะมาเหนื่อยได้ยังไงเนาะ <coughs> สำหรับค่ะพี่น้องวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะ กวนแนวทางเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง FC ไม่ได้แนวทางแม่นๆไปเนาะก็คิดนะคะว่าจะไม่ขึ้นแล้วแต่ว่าไม่ได้เลยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้สาวโซ่ขอตัวลาไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋ารักๆทุกคนนะคะคิดถึงทุกคนนะคะพี่น้อง สวัสดีจ้า